กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมช่องหนุ่มหน้ามนคนเมืองขอนแก่นอีกเช่นเคย ล่าสุดนะครับก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดสระแก้ว นะครับ หลายๆท่านคงจะได้ดูข่าวดูคราวกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผู้ว่าสระแก้วบอกว่าที่ดินที่อยู่บริเวณสระแก้ว นะครับ ที่แถวแถวหนองจาน ไม่ใช่ที่ดิน ของไทย แต่เป็นที่ดินของป่า เอ๊ะฟังแล้วงงๆไหมครับพี่น้องครับ ทีนี้นะครับจากการที่ไปสืบเสาะมานะครับ จริงๆผู้ว่าคนนี้ท่านได้รับการนำเสนอเรื่องหรือชงเรื่อง มาจากเจ้าพนักงานที่ดินที่อยู่จังหวัดสระแก้ว นะครับในเมื่อท่านได้ข้อมูลมาลักษณะแบบนั้นท่านก็ออกแถลงดีนะครับที่แถลงหลัง ประชุมกับฝ่ายของกัมพูชานะครับ RBC นะก็มาแถลงกับแม่ทัพภาคที่1นะครับ แถลงไปแม่ทัพภาคที่1ก็มองด้วยหางตานะครับ นะก็มองไปเรื่อยๆนะ เอ๊ะเข้าใจผิดอะไรหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับท่านก็คงจะงวยงงและสงสัยนะครับ ท่านบอกว่าบริเวณนั้นไม่มีสค1ไม่มีนส3นะครับไม่มีโฉนด ไม่มีเอกสารอะไรเลยแต่เป็นพื้นที่ป่า นะ ท่านอาจจะได้รับเรื่องมาแบบนั้นนะครับแล้วไม่ได้ให้สัญชาติใครเลยนะครับสมัยก่อนนะครับเราต้องคืนหลังไปนะครับสมัย หลายสิบปีที่แล้วนะครับนานมากตั้งแต่สมัย กัมพูชานะครับเขมรแดงนะสู้รบกันกับ ฝั่งของกัมพูชาเองนะครับตอนนั้นมีชาวพลเมืองของกัมพูชาเสียชีวิตเยอะแยะมากมายนะครับ นะเป็นการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ในสมัยนั้นนะครับ นะทีนี้คนชาวบ้านชาวเมืองที่อพยพเข้ามาในเขตของอรัญญประเทศก็คือจังหวัดสระแก้วนะครับ ก็ได้เข้ามาเยอะแยะเลย นะครับตอนนั้น มี การ เข้าไปอยู่อาศัยในบริเวณนี้แล้วก็ทางไทยเองก็ใจดีนะครับให้อยู่อาศัยมานมนานเลยพอสงครามสงบ ปรากฏว่า ไม่ได้กลับไปประเทศตัวเองครับ สร้างรากฐานสร้างรกร้างอยู่บริเวณนั้น นะครับ ผ่านมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับมีการ สู้รบกันเมื่อที่ผ่านมาตั้งแต่วันที่ 24 ที่ผ่านมานะครับ ปรากฏว่าบริเวณนี้ไทยได้นำลวดหนาม เข้าไปปิดล้อม นะครับ พอเข้าไปปิดล้อมก็มีชาวบ้านชาวเมืองของฝั่งของกัมพูชาเองที่อาศัยอยู่ในนั้น ก็ได้มาเรียกร้องนะครับความเป็นธรรมให้กับตัวเองว่าที่ดินตรงนั้นเป็นของเขาเขาได้อาศัยอยู่มานานแล้ว แต่หารู้ไหมว่าเมื่อ 20-30 ปีที่แล้วนะครับ มันเป็นที่ดินของไทยโดยสมบูรณ์นะครับ ทีนี้ในส่วนของผู้ว่าราชการจังหวัดเองนะครับ ก็ออกมาแถลงข่าวคู่กับแม่ทัพภาคที่ 1นะครับ หลังงานที่จะตั้งขึ้นการประชุมหารือของ RBC นะครับ บอกว่าที่ดินตรงนั้นมันเป็นป่า มันไม่ใช่ลักษณะเข้าข่ายพูดว่าไม่ใช่ที่ดินของไทยนะชาวบ้านชาวเมืองไม่มีเอกสารสค1ไม่มีอะไรเลยนะครับ ล่าสุดนะครับท่านผู้ชมล่าสุดเลยนะครับ ออกมาขอโทษเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ว่าจะผ่านเพจ Facebook ของท่านเองนะครับ แล้วคุณวีระนะครับ ตอนนี้ก็บุกไปที่สระแก้วนะครับนะสำนักงานที่ดินสระแก้ว พร้อมกับทวงถามผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วนะครับ ผู้ว่าราชการสระแก้วนะครับ ชื่อของท่านนะครับ คุณปริญญานะครับนะท่านก็ยืนยันว่าขอโทษไปเป็นที่เรียบร้อยในการเข้าใจผิดนะครับ ก็คือได้รับเรื่องมาจากเจ้าพนักงานที่ดินหรือสำนักงานที่ดินสระแก้วนั่นแหละนะครับ ออกมาขอโทษขอโพยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่การขอโทษขอโพยนั้น มันทำให้ประเทศเสียหายแล้วก็มีพี่น้องประชาชนไม่พอใจเป็นอย่างมากนะครับ ทหารสู้รบกันจะเป็นจะตายนะครับ แต่ทางนี้บอกว่าที่ดินตรงนั้นประชาชนไม่มีสิทธิ์นะไม่มีเอกสารอะไรนะครับ ทีนี้คุณวีระเองก็ได้ท้วงติงและทวงถามระวางไปยังเจ้าพนักงานที่ดินนะครับนะว่าเอาระวางมาดูถ้าคุณบอกว่าไม่มีสค1ไม่มีนส3ชาวบ้านที่ออกมาเรียกร้องที่เป็นคนไทย เขาไม่ได้บอกว่าเขามีโฉนดนะครับ อันนี้คือทางของคุณวีระยืนยันว่าชาวบ้านไม่ได้บอกว่ามีกรรมสิทธิ์นะครับ แต่เขาบอกว่าเขามีเอกสารสิทธิ์นะครับ ก็ฝากไปถึงทางสำนักงานที่ดินหรือเจ้าหน้าที่หรือเจ้าใหญ่นายโตนะครับ ระหว่างเอกสารสิทธิ์กับกรรมสิทธิ์มันคนละอย่างกันนะครับ เอกสารสิทธิ์คือการครอบครองในที่ดินเป็นเอกสารสิทธิ์ที่ได้รับอนุญาตจากทางการ แต่กรรมสิทธิ์เป็นโฉนดที่ออกจากกรมที่ดินหรือสำนักงานที่ดินที่จังหวัดนะครับ หรือที่ที่ดินตั้งอยู่เขตอำเภอ อันนี้คือกรรมสิทธิ์เหนือชั้นฟ้าใต้ชั้นดิน ยกเว้นแร่ธาตุธรณีทางธรรมชาติ ทีนี้สค1ถ้าบอกว่าประชาชนมีสค1แต่ท่านผู้ว่าบอกไม่มีก็คือเหมือนลักษณะคุณวีระโยงไปว่าเจ้าพนักงานที่ดินให้ข้อมูลผิดนะครับ ย้ำอีกทีนะครับว่าผู้ว่าออกมาขอโทษเป็นที่เรียบร้อยนะครับ จริงๆอ่ะแค่ในพื้นที่สามเหลี่ยมนะ แต่วันนั้นที่ท่านแถลงข่าวคู่กับแม่ทัพภาคที่1นะครับท่านไม่ได้พูดแบบนี้ <laughs> ท่านอาจจะเข้าใจผิดอันนี้ก็มีความเป็นไปได้สูงนะครับแต่อย่าเข้าใจผิด เยอะนะครับท่านตั้งแต่คุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและเป็นรัฐมนตรีกระทรวง มหาดไทยมาเนี่ย ยังไม่ถึง3 เดือนดีสักเท่าไหร่นะ โยกย้ายผู้ว่าราชการจังหวัดในประเทศไทยเนี่ยประเทศไทยมี70กว่าจังหวัดนะโยกย้ายไปแล้ว เท่าไหร่ครับ25 จังหวัดแล้วนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดและถอดถอนอธิบดีไปแล้ว2ราย2ท่านนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าเข้าใจผิดอะไรให้มันบ่อยๆนะครับ อันนี้ออกมา พูดคุยกันในฐานะผมเป็นสื่อกระบอกเสียงของพี่น้องประชาชนและชาวบ้านชาวเมืองทีนี้ สำหรับท่านใดอยากจะรู้เกี่ยวกับสค1ว่าประชาชนมีสิทธิ์ไหมผมจะไล่ให้ดูนะสค1นะครับสมัยก่อนนะถ้าบอกว่าสค1เนี่ย ใช้อะไรไม่ได้ฟังนะฟังแล้วจำไว้สค1เนี่ยถือกำเนิดเกิดขึ้นตั้งแต่ปีพ.ศ. 2497 ถึงปีพ.ศ. 2498 เขาเรียกว่าปี 2497 ช่วงนั้น ทางภาครัฐเอง อยากจะรู้ว่าที่ดินสค1ไม่ใช่ที่ดินสค1ขออภัยที่ดินที่มีคนครอบครองอยู่มีประชาชนครอบครองอยู่เนี่ย มีเยอะขนาดไหนที่เป็นที่ดิน ที่ไม่มีเอกสารอะไรเลยนะครับอยากจะรู้ ด้วยปัญญาด้วยความสามารถของสมัยนั้น ราชการ อำเภอสมัยนั้น ไปไม่ถึงนะครับเพราะอะไรเพราะที่ดินมันเยอะ จะให้ไปไล่ทีละคนทีละคนว่าใครครอบครองอยู่ตรงไหน ทำไม่ได้ครับจึงออก นโยบายมาว่าใครครอบครองที่ดินอยู่ ให้มาแจ้งต่อนายอำเภอ ภายใน180วันเท่ากับ6เดือนครับ ก็มาถึงกลางปีพ.ศ. 2498นะ2498นะครับเป็นเวลา6เดือนถ้าหลังจากนั้นใครที่แจ้งไม่ทันแต่ละจังหวัดให้มาแจ้งกับผู้ว่าราชการจังหวัดขอเคสกรณีพิเศษ เพราะฉะนั้นสค1มันจึงถือกำเนิดเกิดขึ้นและเป็นวันเดียวกันกับวันที่วันประมวลกฎหมายที่ดินในประเทศไทยใช้บังคับปี2497เพราะฉะนั้นผมถามว่าชาวบ้านชาวเมืองที่ได้สค1ณบริเวณนั้น จนนำสค1มาออกเป็นนส3คุดดำ ออกนส3ขอนส3กน3มี3แบบนะครับทั้งคุดดำทั้งขอและก โดยคุดดำออกในอำเภอขอออกโดยสำนักงานที่ดินกก็ออกโดยสำนักงานที่ดินแต่ทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวง ต้นฉบับอยู่ที่สค1และออกมาจาก อำเภอและกรมที่ดินร่วมมือกัน ถามว่า ชาวบ้านไม่มีสิทธิ์เลยเหรอครับ แล้วผมถามหน่อยสค1ทุกวันนี้ที่อยู่ในเขตสปก.อยู่ในเขต ป่าสงวนอยู่ในเขตภูเขตป่าเขตเขาโดยเฉพาะเกาะสมุยเกาะสุมาตราเกาะต่างๆที่อยู่แถว ภาคใต้ ทำไมออกเป็นโฉนดกรรมสิทธิ์ได้เพราะมีสค1ไงครับ นะเพราะฉะนั้นชาวบ้านชาวเมืองจะต้องรู้เรื่องนี้นะครับมันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัว นะวันๆเราเกาะติดแต่ที่ดินสปกสปกมาวันนี้ผมได้ยิน ผู้ว่าสระแก้วนะคุณปริญญาพูดแบบนี้นะครับ ก็ดีที่ท่านออกมาขอโทษ ขอโพยแล้วแหละขอโทษขออภัยแต่ อาจจะได้รับเรื่องมาจากเจ้าพนักงานที่ดิน นะครับ อาจจะไม่ตรงปกสักเท่าไหร่หรือเข้าใจคลาดเคลื่อน นะครับอันนี้ก็ว่ากันไปนะครับแต่ ก็อย่าผิดให้มันบ่อยนักนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็อย่างที่ผมนำเรียนว่าย้ายไปแล้ว25คนจนกระทั่งชาวบ้านในจังหวัดสระแก้วนะครับ นะ ที่หนองจานเนี่ยบอกว่าถ้าอันนี้ผมไม่ได้ตอกย้ำท่านนะแต่ชาวบ้านพูดจริงๆว่า ถ้าเกิดเป็นผู้ว่าแบบนี้นะ ผมก็เป็นได้ว่าอย่างนั้นอันนี้คือชาวบ้านพูด ออกให้สัมภาษณ์เลย นะครับ ก็ท่านออกมาขอโทษแล้วอันนี้ยืนยันนะครับว่าเป็นการเข้าใจผิด นะครับเข้าใจผิดนะเพราะฉะนั้นแผ่นดินไทย อธิปไตยไทย อย่าให้ใครมารุกล้ำ โดยเฉพาะตอนนี้นะครับคนในประเทศนี่แหละ นะ กำลังจะยึดที่ดินเขากระโดงเป็นข่าวเป็นข่าวผมบอกแล้วว่าคุณภูมิธรรมยังไม่3 เดือนโยกย้ายผู้ว่าไปแล้ว25 จังหวัดเพราะฉะนั้นท่านบอกเลยให้มันจบในรุ่นเรานี่แหละ นะครับให้มันจบในรุ่นคำว่าเราก็คือรุ่นของคุณภูมิธรรมเวชยชัยนี่แหละ นะครับ ที่ดินเขากระโดงนะอันนี้ผมข้ามมาจากสระแก้วแล้วเมื่อกี้น่าจะมีการเข้าใจผิดกันคลาดเคลื่อนนะครับมีการขอโทษขอโพยกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วคุณวีระก็ลงพื้นที่เป็นที่เรียบร้อยต่อไปเป็นเขากระโดงเนี่ยก็คงจะโดนเฉ่งอีกเหมือนกันนะครับ นะล่าสุดเขากระโดงนะ DSI ก็ลงพื้นที่ไปแล้วมีที่ดินไม่ถึง 5,083 ไร่นะครับ พอตรวจสอบเข้าไปที่สำนักงานที่ดินที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับลำปลายมาศเนี่ยปรากฏว่าที่ดินตรงนั้นมีแค่ 4,414 ไร่นะครับ เห็นไหมครับแต่อันนั้นไม่ใช่ประเด็นประเด็นคือมันอยู่ที่สนามช้างและสนามแข่งรถของ นักการเมืองรุ่นบิ๊ก นะครับแล้วก็ประชาชนที่บอกว่าออกโฉนด นะเอาโฉนดมาชูเนี่ย บอกว่าเป็นของตัวเองขอโทษนะครับ โฉนดเป็นกรรมสิทธิ์ก็จริงแต่เมื่อไหร่ที่โฉนดนั้นออกโดยมิชอบด้วยกฎหมาย ก็สามารถเพิกถอนได้ ทุกวันนี้โฉนดนส.4 เพิกถอนเยอะแยะมากมาย กรณีที่โฉนดออกมิชอบด้วยกฎหมายนะครับเกิดขึ้นมาจากสาเหตุอะไร 1ออกโดยไม่ชอบกฎหมายโดยออกมาจากนส3นี่แหละนส3ออกมาจากสค1สค1วันที่ให้ไปแจ้ง คนที่ได้สค1ไม่ใช่ว่าจะสามารถออกโฉนดได้ทุกคนจริงเมื่อสักครู่ที่ผมบอกว่าสระแก้วมีสค1แต่สค1สามารถออกได้ทุกที่ครับเพราะว่านายอำเภอไม่ได้ เป็นผู้เชี่ยวชาญ ในการวัดที่ดินและไม่ได้ลงไปดูที่ดินเลยให้ประชาชนมาแจ้งเพราะฉะนั้นประชาชนที่อยู่ในก่อนวันประมวลกฎหมายที่ดินใช้บังคับปี2497ประมาณ สักปี24ปี2494ปี2464นะครับ พวกเนี้ย เป็นป่ามติหรือเป็นทุ่งเลี้ยงสัตว์อย่างเงี้ยถ้าสค1ออกอยู่ในทุ่งเลี้ยงสัตว์ยังไงคุณก็ออกโฉนดไม่ได้แต่คุณเอามาออกนส3พอบอกนส3ปุ๊บดันเอามาออกเป็นโฉนดเพราะฉะนั้นพอตรวจสอบสิทธิ์มีการเรียกร้องเรียนกันขึ้นมาหรือมีการตรวจสอบภายหลังนะครับ ก็มีการเพิกถอนโฉนดเยอะแยะมากมายที่ของเขากระโดงดีไซน์ลงพื้นที่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับและก็มีการแถลงข่าวของการรถไฟเป็นที่เรียบร้อยนะครับตามคำพิพากษาของศาลฎีกา นะครับก็ออกมาแถลงข่าวเมื่อวันที่ประมาณวันที่ 15นะวันนี้วันที่เท่าไหร่ครับประมาณวันที่15หรือ21อันนี้ผมต้องขออภัยนะวันจำวันที่ผิดไม่25ก็11นะครับทางรถไฟออกมา ชี้แจงนะครับว่าที่ดินตรงนี้จริงๆอ่ะการรถไฟได้มาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่6มีการประกาศเป็น ลงเป็น พระราชกฤษฎีกา ตั้งแต่พ.ศ. 2000ปีพ.ศ. 2400ปีพ.ศ. 2462ครับ ปีนี้พ.ศ. 2568ครับ เพราะฉะนั้น แน่นอนครับ DSI ลงพื้นที่ครั้งนี้ มีโอกาสที่จะดำเนินคดีหรือเอาผิด กับการอำพรางเอกสาร หรือการออกโฉนดโดยมิชอบบางราย นะครับเพราะฉะนั้นก็จะตั้งเข้าสู่คดีพิเศษ นะครับหากมีการออกให้เกินคนละ50ไร่อันนี้ก็สามารถตั้งเข้าสู่คดีพิเศษได้ อันนี้คือที่ดินเขากระโดงต้องรอดูกันต่อไปว่าคุณภูมิธรรมเวชยชัยท่านจะดำเนินอย่างไรต่อไปแต่ท่านบอกแล้วว่ามันจะต้องจบในรุ่นของเรา สำหรับท่านใดสนใจอยากจะปรึกษาที่ดินใต้คลิปวิดีโอมีคำว่าเพิ่มเติมกดเข้าไปจะเห็นคำว่าเพิ่มเติมแล้วกดเข้าไปจะมีไลน์ส่วนตัวนะครับสำหรับใครที่มีประกันสังคมอยากจะดูว่าคำนวณสูตรยังไงใครได้เท่าไหร่ก็มีนะครับกดเข้าไปดูแล้วอย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยสำหรับท่านใดอยากจะได้หนังสือเกี่ยวกับกฎหมายที่ดินบริเวณนี้ นะครับท่านก็จะเห็นคำว่าดูผลิตภัณฑ์ก็กดสั่งได้สั่ง แล้วส่งตรงจาก Shopee Shopping ภายใน3วัน บริการเก็บเงินปลายทางวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่สวัสดีครับ